สวัสดีครับ ผมชื่อนุ้ยนะครับนฤพล พันไพโรจน์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งนะครับบริษัทสตูดิโอนุ้ยนะครับปีนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับโปรเจกต์นะครับที่ชื่อว่าท่าเตียนครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2525 นะครับภาพยนตร์เรื่องท่าเตียนเนี่ยออกฉายนะซึ่งก็ได้เป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากมายในปีนั้นนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงนะครับก็ได้ดูใน YouTube นะครับแล้วก็ชื่นชมในความพยายามของอาเขามากนะครับประกอบกับผมได้ไปเที่ยวที่วัดอรุณในหลายๆครั้งนะครับแล้วก็พบว่านอกจากวัดอรุณเนี่ยเป็น iconic ของเมืองไทยแล้วเนี่ยยักษ์ที่ยืนเด่นเป็นตระหง่านอยู่ตรงนั้นนะครับก็รู้สึกว่ามีพลังอะไรบางอย่างเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจมากๆเลยครับด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยเราได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้กลับมาสร้างอีกครั้งด้วยบริบทใหม่นะครับเราจะเล่าย้อนไปถึงท่าเตียนในอดีตนะครับสืบเนื่องมาถึงท่าเตียนในปัจจุบันนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายักษ์ท่าเตียนถูกปลุกลุกขึ้นมาต่อสู้กันในบ้านเมืองในยุคปัจจุบันครับ และเดือนมิถุนายนนี้นะครับโปรเจกต์ท่าเตียนนะก็ได้รับโอกาสนะครับจากกระทรวงการค้าระหว่างประเทศนะครับให้ไปเจรจาธุรกิจนะครับที่เมือง Annecy ประเทศฝรั่งเศส จะเป็นลักษณะของการ business matching แล้วก็ลงทุนนะครับแต่เรายังขาดนะครับการสนับสนุนทางด้านที่พักนะครับแล้วก็ค่าเดินทางของทีมงานอีกจำนวนหนึ่งครับดังนั้นนะครับผมจึงขอชวนทุกคนนะครับมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันและทุกการสนับสนุนนะครับเราขอแทนคำขอบคุณดังนี้ครับ ท่านสามารถสนับสนุนได้โดยโอนเงินผ่าน QR Code ที่ขึ้นใต้วิดีโอนี้นะครับหรือบัญชีกสิกรไทยนะครับนฤพล พันไพโรจน์ที่ขึ้นใต้นี้นะครับ เมื่อโอนมาแล้วนะครับให้แจ้งมาทาง inbox ของผมนะครับเพื่อ confirm ยอดนะครับแล้วแจ้งที่อยู่เพื่อส่งของสมนาคุณกลับต่อไปครับสุดท้ายนี้นะครับเราได้เห็นคอนเทนต์มากมายหลายแบบนะครับเข้ามาโกยเงินในบ้านเราอย่างมากมายเลยนะครับผมจะขอพื้นที่นะครับให้บล็อกบัสเตอร์ยักษ์ไทยเนี่ยมีที่ยืนในโลกบ้างนะครับการเดินทางตลอด 10 ปีที่ผ่านมากับโปรเจกต์นี้นะครับผมสัญญานะครับว่าจะทำเต็มที่ด้วยทีมงานที่ดีที่สุด ความร่วมมือที่ดีที่สุดจากการสนับสนุนของเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนในที่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากและขอฝากโปรเจกต์ท่าเตียนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ